ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกลับมาในช่วงที่สองครับ พูดเรื่องความเร็วดีกว่า เพราะตอนนี้ สี่ทุ่มนิดๆก็ น่าจะมีแฟนคลับของวงการมอไซค์ ชมรายการผมอยู่นะฮะ ต้อง ขอบคุณก่อนเลย ตัวพ่อวงการกีฬาก็คือคุณ เนวินชิดชอบ แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ ที่สร้างสนามแข่งที่ขึ้นชื่อว่าเร็วที่สุดเสร็จเร็วที่สุดในโลก สนามหนึ่ง แล้วก็ต้องกล่าวขอบพระคุณ ทางด้านของผู้บริหารยามาฮ่า ที่ได้จัดอีเวนต์ กีฬาเปิดตัวมอไซค์รุ่นใหม่ อาร์ สาม เป็นมอไซค์ที่ หลายคนที่ชีวิตนี้ฝันอยากจะขี่มอไซค์แข่งหรือว่า MotoGP คือถ้าเกิดคุณเก่งไม่พอขี่ไม่ได้หรอกครับ เขาก็เลยเกิดไอเดียใหม่ก็คือเอาสไตล์ของมอไซค์ที่สุดยอดนักบิดจัดไป เอามาย่อส่วน เพื่อให้ทุกคน อย่างน้อย จะได้ feel เหมือนกับนักแข่งที่คุณชื่นชอบ งานนี้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์งานนี้รายการของเราถูกเชิญไปแบบ สุด Exclusive ไปเจอสองนักบิด ตัวพ่อ เจ๋งแค่ไหนอลังแค่ไหน บินไปบุรีรัมย์
นี่คืออีเวนต์กีฬาสุดยิ่งใหญ่ที่ทางยามาฮ่าร่วมกับบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเชิญนักบิดระดับตัวพ่อของโลกอย่างวาเลนติโน รอสซี่ โฮเก้ โรเลนโซ พอล เอสปาการโร และบราเลสมิธมาแวนส์กันถึงประเทศไทย ในงาน Yamaha World Ultimate Racing ซึ่งในงานนี้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของทาง Yamaha นั่นก็คือ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม และ Yamaha Exciter นอกจาก สี่ นักบิดตัวพ่อระดับโลกแล้ว ยังมีอีก สอง ตัวพ่อของไทยด้วย เดชา ไกรศาสตร์และเฉลิมพลผลไม้ แชมป์และรองแชมป์จากรายการ All Japan งานนี้มีแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตมาร่วมชมถึงเกือบ สองหมื่น คน แถมยังมีบรรดาสาวสวยมาร่วมสร้างสีสันอยู่ข้างสนาม พร้อมกับโชว์แดนซ์สุดเซ็กซี่ทำให้บรรยากาศในงานคึกคักเป็นอย่างมาก ภูมิใจจริงๆที่ได้เห็นงานใหญ่แบบนี้จัดขึ้นในประเทศไทย ประกาศให้โลกรู้กันไปเลยว่าไทยก็ตัวพ่อเหมือนกัน
เปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่แล้ว คราวนี้ ถึงงานสำคัญเดี๋ยวกล้องตัวนี้อยู่นี่กันอยู่นี่อย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่างานนี้ ได้มีการจัดการแข่งขันคืองานนี้มีนักบิดดังๆอยู่หกคน นะครับ ฟลอเรนติโน รอสซี่ของอิตาลี ฮอร์เก้ โลเรนโซของสเปน โพล จากสเปน แล้วก็แบรดลีย์จากอังกฤษสี่คนนี้เป็นสุดยอดนักบิดระดับโลกแล้วก็มีสองนักแข่ง ที่ทางยามาฮ่าสนับสนุนก็คือทางด้านของตั้นสลาตัน หรือว่าเดชาไกรศาสตร์ แล้วก็คุณเฉลิมพลผลไม้ เขาก็บอกว่าไหนๆมาแล้วหกคนเป็นยามาฮ่าหมดเนี่ย บิดแข่งกันเลยที่บุรีรัมย์ International Circuit ทุกคนก็คิดว่าถ้าเกิดแข่งอย่างนี้รอสซี่ชนะแน่นอน แล้วก็คนไทยสองคนก็อาจจะจบที่ห้าที่หกเพราะว่า อันดับก็แพ้สตาร์ทก็อยู่หลัง เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าหกคนซิ่ง อาร์ สาม สุดท้าย เกิดอะไร <laughs>
ได้เวลา หก นักบิดตัวพ่อลงสนามประลองความเร็ว จับตาดูการแข่งขันครั้งนี้ไว้ให้ดีๆ three two one go! ผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกก็คือ วาเลนติโน รอสซี่ นักบิดตัวพ่อจากอิตาลี คิดไว้อยู่แล้วว่ารอสซี่ต้องได้ที่หนึ่ง แต่ที่สองนี่ลุ้นกันมัน ดูคนนี้ นักบิดตัวพ่อจากไทย เดชาไกรศาสตร์ คนที่ใส่เสื้อขาวน้ำเงิน รถเบอร์เจ็ดสีแดงขาว แซงสามนักบิดระดับโลก อย่างบราเล่สมิธเสื้อสีดำ รถสีดำ เบอร์ เก้าสิบแปด โฮเก้ โรเลนโซ เสื้อสีน้ำเงิน รถสีน้ำเงินเบอร์ เก้าสิบเก้า และพอล เอสปาการโร เสื้อสีดำ รถสีดำ เข้าเส้นชัย สุดยอดจริงๆ เห็นแบบนี้ Sport Mafia เชื่อว่าอีกไม่นาน ฝันที่จะได้เห็นคนไทยไปแข่งระดับโลก เป็นจริงแน่นอน Sport Mafia confirm
ดูดิ เมื่อได้ขี่มอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันคนไทยสามารถเป็นอันดับสองได้หมายความว่าอะไร หมายความว่า potential หรือศักยภาพเราไม่เคยแพ้ใครหากเราสนับสนุนจัดไปให้เขาอย่าง จริงจัง โอ้ดีใจสุดยอด สุดยอด นักบิดไทยช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ห้ามพลาด